วันนี้มีผ้าไหมเข้าหนึ่งลังนะคะแม่ๆ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะ ไม่แน่ใจว่าช่วงสงกรานต์จะได้ขายไหมเนาะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวให้ดูก่อนเนาะ เป็นเรียกน้ำย่อยอะนะคะ ว่ามีเข้าแบบไหนบ้าง เผื่อแม่ๆดูแล้วชอบผืนไหนก็สะกิดมานะคะ ทัก inbox มาหลังไมค์ได้ค่ะ มาคุยกับมนนะคะ ลูกค้าประจำส่วนใหญ่ถ้าชอบผืนไหนก็จะทักมาเลย ไม่ต้องไป F ไม่ต้องไปรอ F หน้าไลฟ์นะคะ ส่วนท่านไหนที่ชมคลิปวิดีโอนะคะ ของเราเนี่ยค่ะ ทุกๆคลิปเลย ถ้าท่านอยากส่งผ้าไหมมาขาย หากท่านมีผ้าไหมเยอะนะคะ ผ้าไหมเก่าเก็บ ผ้าไหมเก่าใช้ได้หมดเลยนะคะ เก่าเก็บเก่าใช้ ยังไงก็ตามนะคะ เสื้อต่างๆที่อยากจะส่งมาขายส่งมาเลย อันนี้น่าจะเป็นไหมบาติกนะลูก อันนี้ไหมพื้นเนาะลูกเนาะ สองผืน อันนี้บาติก บาติก โอ้ ไหมบาติกลายสวยนะนี่ ลายโบราณนะคุณ ลายงามงาม เขาเรียกว่าผ้าไหมจิมทอมสันนะคะ เนี่ยค่ะ ลายแบบผ้าจิมทอมสัน นี่ก็ผ้าจิมทอมสัน เนี่ย แล้วก็เป็นเขียนด้วย คุณเห็นไหมนี่เป็นดอกทิวลิปนะคะ เป็นการเขียนทอง เขียนเงิน เขียนทอง เป็นการทอ แล้วก็ทำลายงามงาม อ่ะลูกอ่ะ อันนี้มัดหมี่นะคะสร้อยดอกหมาก มัดหมี่สร้อยดอกหมากนะคะ นี่เลย มัดหมี่สีเขียว ต่อมาเป็นทิวนะคะ ทิวนี่ทอสอดเส้น น่าจะเป็นหางกระรอกด้วยหรือเปล่านะคะ แล้วก็เดินเส้นเงินนะนี่นะคะ เดินเป็นเส้นเงินทั้งเส้นเลย สวยมากๆเลย สีฟ้าน้ำทะเลนะคะนี่ ตัดชุดได้ชุดหนึ่งนะคะ มีผ้าเรียบแล้วก็มีผ้าลายนะคะ ตัดชุดได้ชุดหนึ่งเลย ต่อมานะคะ โอ้ย ผืนนี้สวยจังเลยนี่ สีเขียวนี่ ได้ทั้งเซตเลยนะคะ สีนี้ได้ทั้งเซตเลย อ่ะ ต่อมาลูกมา แล้วก็สีนี้สีแดงเป็นผ้าเรียบนะคะ นี่ สีนี้เป็นสียอดนิยมอยู่แล้วเนาะ แดงเลือดหมูนะคะ กี่ผืนพี่บีนับให้แม่หน่อย ทั้งหมดกี่ผืนลูกโดยรวมอ่ะ นับเลย เรียงเรียงให้แม่ดูอ่ะ หนึ่งผืน สองผืน สามผืน สี่ผืน ห้าผืน หกผืน เจ็ดผืน แปดผืน โอเค ทั้งหมดแปดผืนนะลูกนะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมนรีบติดต่อกลับนะคะสำหรับลูกค้าที่ส่งผ้ามาขายให้มน แล้วก็ตีราคาให้พร้อมโอนเงินให้เลย อันเนี้ยท่านนี้นะคะ เป็นลูกค้าเก่านะคะ ท่านนี้เป็นลูกค้าเก่านะคะ คุณชุติการนะคะ ลูกค้าเก่าส่งมาขายกับมนเนี่ยสามรอบแล้ว สามรอบสี่รอบแล้วนะคะ ก็ นะคะ ว่ามนให้ราคาดีอ่ะมนไม่กดราคายิ่งผ้าดีผ้าสวยเราก็คุยกันง่ายไม่ใช่ว่าเรามานั่งกดราคาไม่ใช่เราก็ซื้อขายกันสมเหตุสมผล นะคะสมเหตุสมผล กับสภาพผ้ากับอะไรเงี้ยค่ะเราพิจารณาหลายๆอย่างส่วนท่านที่จะขายนะคะ ทักมาหาเราที่เพจของเรานะคะมนตรามหาราณีนะคะทางเราเนี่ยจะให้ที่อยู่สำหรับลูกค้าเนี่ยที่อยู่สำหรับส่งมาคือร้านเช่าชุดคุณมนหัวหินนะคะสำหรับส่งมานะคะหรือโทรหามนได้ที่เบอร์ 0846581359 นะคะสำหรับติดต่อเอาผ้าไหมมาขายให้กับมน นะคะเราจะให้ส่งมาอันนี้คือชื่อเพจเรา พี่บีดีมากนะคะนี่คือชื่อเพจของเรานะคะเพจของเราชื่อมนตรามหาราณีนะคะนี่เลยก็สามารถกดส่งข้อความตรงนี้นะคะทักข้อความมาแล้วก็บอกว่าต้องการจะขายผ้านะคะก็เนี่ยค่ะทางเราเนี่ยจะมีไลฟ์สดนะคะจะมีลงแบบอันนี้เป็นรีวิวนะคะเป็นไลฟ์สด ต่างๆนะคะไลฟ์สดผ้าไหมนี่เห็นไหมคะก็จะมีรีวิวการรับซื้อเข้าทุกวันนะคะ นี่มีไลฟ์สดนะคะมีโชว์นี่อันนี้ก็เป็นผลงานการรับซื้อผ้าไหมของเรานะคะเปิดกล่องผ้าไหมรับซื้อผ้าไหมเนี่ยค่ะก็ทักมาหาเราได้เลยนะคะที่เพจของเรานะคะ มนตรามหาราณีนะคะมนไทยซิลส์นะคะก็เป็นเพจสำหรับที่ เราเนี่ยจะใช้เพจนี้เป็นช่องทางในการรับซื้อนะคะเนี่ยอันเนี้ยอย่างตัวอย่างอันเนี้ยค่ะลูกค้าส่งเสื้อถักมาขาย นะคะส่งมา2ลังใหญ่เลยเนี่ยค่ะปีนี้เสื้อถักเข้า นะคะก็ทักมาหามนได้เลยนะ โอเค นะคะมนจะให้ที่อยู่แล้วก็ท่านก็ส่งมาพอส่งมาปุ๊บเนี่ยทางเราเนี่ยก็จะ แกะเช็คแล้วก็ตีราคาให้ตีราคาเสร็จเนี่ยเราทักหาลูกค้าพร้อมโอนเงินทันทีขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ